เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิเทศใหม่ครับเรือรบครับผม ซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะมาอยู่ในรายการการบันทึกข้อมูลก่อนที่จะอัปเดตนั่นเองนะผม ซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้จะเป็นการอัปเดตแบบเข้มข้นที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะรวมข้อมูลข่าวสารของเกมเนี่ย สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ว่าจะมีการอัปเดตยังไงบ้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า Garena ครั้งนี้นะครับ Free Fire เนี่ยอัปเดตโหดสุดๆเลยครับผมเรียกได้ว่าเพิ่มระบบมาเยอะมากนะในการอัปเดตหน้าหนาวครั้งนี้ เรียกได้ว่ามีทั้ง buff มีทั้ง nerf แล้วก็มีทั้งปรับปรุงปืนนะครับผมมาทุกสารพัดเลยนะครับ พร้อมกันนะครับหอนาฬิกาจะมีการปรับปรุงใหม่นะครับผมเพื่อต้อนรับหน้าหนาวในครั้งนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากพลาดนะผมรบกวนนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดนะผม โอเค มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป let's go ต่อมาแล้วผมจะเป็นการรีวิวการอัปเดตนะครับ ซึ่งครั้งแรกนะผมก็จะเป็นของการ buff nerf ปืนนะครับ ซึ่งปืนแรกที่ได้ buff นะครับ จะเป็นของ P90 นะผมมา P90 เราได้ buff แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับผมแต่งเต็มเรียบร้อยนะครับสำหรับ P90 พร้อมกันนะครับ จะทำการทดสอบ damage ให้ดูนะครับ เพราะสิ่งที่ buff มานะครับผมก็จะมีทั้งนะครับ บวกแม่นยำนะครับ 10%แล้วก็บวก damage 5%นะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการยิงก่อนนะครับ ที่ว่ามันจะโดน buff ใน patch หน้านะผม damage นะครับผมจะขอในระยะยิงที่ 15 เมตรนะ 15 เมตรนะครับผมเราจะมาดูว่า damage จะเท่าไหร่กัน นัดแรกเข้าที่ 13 นะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะผมใช้เกราะ2หมวก2นะ Damage ที่ 13 นะผม เดี๋ยวเราจะดูแม่นนะครับว่าแม่นแค่ไหนนะผมเราจะยิงค้างเลยนะ อันนี้คือกระสุนตรงมากครับผมอ่ะพันยาได้เลยนะครับ กระสุนค่อนข้างตรงนะครับ ตรงขนาดไหนเหรออ่ะเดี๋ยวยิงให้ยิงอัดกำแพง เดี๋ยวยิงหาปุ่มยิงกัน ปุ่มยิงปุ่มยิง อ่ะเอาประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวยิงขนาดนี้ ระยะยิงนะครับ 15 เมตรนะครับ เราจะดูความแม่นนะว่าแม่นขนาดไหนนะผม กลางๆแล้ว ก็จะเห็นได้ว่ากระสุนกระจายก็จริงนะครับ แต่มันจะกระจายช่วงหลังๆนะ คือแรกๆเนี่ยตรงจัดนะผม เนี่ย ยิงไปเกือบ 20 นัดนะครับ ถึงเริ่มกระจายแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นของ P90 นะครับ เดี๋ยว patch หน้าเราจะมารีวิวอีกรอบนึงนะสำหรับ P90 นะผม damage บวก 5%ด้วย ถือว่าแจ๋วนะครับ โอเค ไปปืนต่อไปกันเลย เอาละครับผมก็มาต่อกับที่ M4 นะครับผมปืนอันที่2นะครับที่โดน buff นะครับผมใน patch หน้านะ จะโดน buff ใน patch นี้แหละก็คือนะครับ M4 เนี่ย เดิมทีนะครับเบาซะเหลือเกินไม่ค่อยมีใครจับนะครับตอนนี้ใน patch หน้าครับเตรียมตัวได้เลยมีจับแน่นอนนะครับผมเพราะว่า patch หน้าเนี่ย สิ่งหลักๆนะครับที่จะทำการ buff เนี่ยคือเจาะเกราะบวก 4% damage นะครับที่ความเสียหายต่อโล่เนี่ยบวกอีก 20% คืออันนี้ OP มาก พร้อมกันนะครับระยะยิงหัวเนี่ยบวกอีก 10% อ๋อบวก 3 อย่างเลยนะ ของชาวบ้านชาวช่องเขาบวกสูงสุดแค่ 2 อันนี้บวกถึง 3 เรียกได้ว่า patch หน้าเนี่ย M4 นี่อาจจะเป็นตัวตึงก็ได้นะครับใน patch หน้า โอเคครับผม ซึ่งตอนนี้ผมให้ฝั่งตรงข้ามผมได้ทำการใส่เกราะ2หมวก2นะ เดี๋ยวเรานะครับจะไล่ไปทีละ step เลยนะผมโอเค 15 เมตรเหมือนเดิมครับผม 15 เมตร ระยะยิง 15 เมตรนะผม เราก็แค่เจาะเกราะนะครับ เราจะดูว่ากี่นัดนะครับ เกราะถึงพังนะ โอเค มา M4 นะผมไม่อัพนะครับ กับเกราะ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 M4 นะครับไม่อัพนะครับใช้ 11 นัดในการทำลายเกาะ2นะครับผมโอเค เกาะ2นะครับใส่เกาะ2แล้วก็ซื้อเข็มชุบด้วยนะครับผม ต่อมานะครับจะอัพ M4 ให้เป็นอัพ1นะ อย่าลืมนะครับว่าอันนี้คือแต่งเต็มทุกอย่างนะแต่งเต็มแบบเต็มสุดๆแล้วอะนะครับในเฉพาะ patch นี้นะ โอเค ต่อมาครับผมเหมือนเดิมครับ ระยะ 15 เมตรนะครับผมระยะ 15 เมตรเกาะ2นะครับกับ M4 อัพ1นะ โอเค M4 อัพ1กับเกาะ2ต้องใช้กี่นัดในการทำลายมาครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 นัดเท่ากันครับผมใช้ไป 11 นัดนะครับอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยเห็นผล ซึ่งชิปอัปเกรดนะครับมันจะอัพไอ้นี้ด้วยนะผมอัตราการยิงด้วยนะแต่นี่คือมันไม่ได้บวกนะครับอันนี้ก็ ไปหาลองดูเองนะครับเพราะว่าอันนี้ผมมาหัวข้อหลักๆมันเลย ต่อมาผมเป็น M4 up 2นะครับM4 up 2โอเค M4 up 2นะครับพันยาเรียบร้อยแล้วนะM4 up 2นะครับในระยะ15 เมตรเหมือนเดิมครับผม นับM4 up 2ปะทะกับเกาะ2นะครับใช้กี่นัดในการพังเกาะ2มาครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 นัดเท่ากันนะครับผมโอ้โห ทำไมมันอัพเหมือนไม่อัพมาเนี่ย มันเพิ่มอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมครับว่าเพิ่มอัตราการยิงความเสียหายพิเศษ และ สร้างความเสียหายทุกๆ2นัด ซึ่งไหนที่ว่า2นัดอาจจะต้องอัพ3ก็ได้นะครับไม่แน่นะ ต่อมาผม M4 อัพ3 M4 อัพ3นะครับผม เหมือนเดิมครับ ระยะ15เมตรนะครับผม15เมตร15เมตร M4 อัพ3ปะทะกับก่อ2ต้องใช้กี่นัดในการทำลายมาครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นัดครับผม ปกติใช้11อันนี้ใช้9ก็เริ่มห่างแล้วนะผมโอเค ต่อมาผมก็คือระยะยิงหัวนะครับบวกอีก 10% นะ ระยะยิงหัวบวกอีก 10% ซึ่งต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการยิงหัวเนี่ยก็คือยิ่งไกลเนี่ย damage จะยิ่ง drop นะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อันดับแรกนะครับผมเดี๋ยวจะทำการนับสาธิตในการยิงหัวระยะกลางๆนะครับผมคือ15เมตรระยะกลาง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นะ ใส่หมวก2นะครับผมแล้วก็ M4 เนี่ยผมขอเปลี่ยนใหม่ก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้มันอัพ3แล้ว หรืออัพ3เลยดีเพราะว่า มันคงจะไม่ค่อยต่างกันหรอก ผมลงทุนเลยครับเนี่ยเดี๋ยวเอา M4 มาใหม่เลยครับปั๊บปั๊บปั๊บของแต่งพร้อมทุกอย่าง เหมือนเดิมครับ ซื้อมา อันนี้คือสาธิตก่อนนะ M4 แต่งเต็มนะครับแต่ไม่ได้ซื้อชิปอัพนะครับ เหมือนเดิมครับผม ระยะ15เมตรนะครับในการยิงหัว โอเค มาครับ เดี๋ยวต้องเปิดควบคุมเองด้วย ยิงหัวนะครับกับหมวก2นะครับ damage จะเท่าไหร่90นะครับ damage แค่90อันนี้แค่15เมตรนะ ผ่านยาเลยครับผม ต่อมาผมก็จะเป็นระยะยิงที่ห่างยิ่งขึ้นนะครับก็คือสัก30เมตรเลย30เมตรนะครับพันยาได้เลยครับผมแล้วก็ซ่อมเกราะนะครับ ระยะ30เมตรนะครับปะทะกับหมวก2เนี่ย damage จะเท่าไหร่นะครับผม มาเลยครับ30เมตรเล็งงามๆ85เห็นไหมครับว่ายิ่งไกลยิ่งเบาถามว่าถ้าไกลกว่านี้ได้ไหมมันได้นะครับมันได้ มันต้องหามุมยิงด้วย พอดีวางของเยอะไปหน่อย มุมไหนจะเห็นกันนอกจากข้างบนบ้าน มุมยิงที่ไกลกว่านี้ เดี๋ยวขอไกลๆอ่ะสุดหูลูกหูลูกตา อันนี้คือระยะไกลบุปงเลยครับเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
นะ50 เมตรน่าจะถึง นี่คือ50 เมตรนะอันนี้คือเขายิงกันระยะไกลนะครับอันนี้คือสาธิตนะ ยิงหัวนะผมปะทะกับเกาะ2นะครับไอ้หมวก2พันยาครับผมมาใหม่ครับ โอเคอย่าลืมซ่อมหมวกด้วยนะครับผมM4 ไม่อัพนะครับปะทะกับหมวก2 damage เท่าไหร่นะครับในระยะ50 เมตร63เห็นไหมว่า damage มันลดลงโอเค ต่อไปจะเป็นการทดลองนะครับ การทดลองก็คือจะยิงหัวนะผมในระยะเพียงแค่15 เมตรเหมือนเดิมนะครับระยะกลางๆ ก็ระยะเนี้ยลากระยะประมาณเนี้ยมันลากหัวง่ายนะครับมันลากหัวง่ายแต่ผมเชื่อเขาไม่เอาปืนเนี่ยพวกนี้มาลากกันหรอกแต่เราสาธิตคร่าวๆนะผมว่า damage จะเท่าไหร่ M4 นะครับ ไม่อัพนะครับผมปะทะกับหมวก2นะครับเริ่มได้ครับผม damage 90ครับโอเค ต่อมานะผมเป็น M4 อัพ1นะครับอัพ1แต่งเต็มทุกอย่างในระยะ15 เมตรนะครับผมกับหมวก2นะ พร้อมนะครับ90ครับผม ต่อไปครับ M4 อัพ2ครับในระยะ15 เมตรกับหมวก2ครับผม พร้อมนะครับยิงได้ครับ90เท่ากันครับ ต่อมาครับผมเป็น M4 อัพ3นะครับในระยะ15 เมตรปะทะกับหมวก2ครับผม พร้อมนะครับ ยิงได้นะครับผม108ครับผม ก็คือนะครับ M4 ครับผมก็ระยะยิงถ้าเท่านี้ก็ damage จะประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับระยะห่างนะครับกับหมวกที่ใส่ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวไปการทดลองต่อไปครับผมก็คือการเจาะโล่นะขอเวลาเตรียมของแป๊บหนึ่งนะครับผม เอาครับผมก็ต่อกันนะครับสำหรับ M4 นะผมซึ่งอันสุดท้ายนะครับก็คือ damage ต่อโล่นะครับที่จะสร้างความเสียหายมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่ง มันก็จะ OP มากเลยนะเพราะว่ามันบวกตั้ง 20% นะครับใน patch หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ใน patch นี้เรามันยิงเรายิงอ่ะเท่านี้แต่ patch หน้าจะยิงเยอะแค่ไหนนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามนะผมให้ตั้งเซตนะครับ skill ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะจะมีเซนนะครับที่ได้โล่60หน่วยนะครับแล้วก็ลูกพ่อซองนะผมเรียกแบบนี้เลยแล้วกันนะที่จะได้โล่30หน่วยนะครับ พร้อมกับ skill สุดท้ายก็คือ skill เซนไม่ใช่เซนดิจะเป็นตัวละครผู้หญิงที่เวลากดใช้ skill จะได้โล่50หน่วยนะ ซึ่ง รวมๆกันแล้วคือเยอะอยู่นะ ก็จะมีผมให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่เกราะเสริมด้วยนะก็คือส่วนขยายเกราะเนี่ย จะได้เกราะอีกเห็นไหมตรงเลือดผมอะได้เกราะมาอีกนะแล้วก็ มีเนี่ย เขาเรียกว่าหมวกเสริมนะผมใส่มาเฉยๆนะครับอันนี้คือใส่มาเฉยๆนะ โอเคซึ่งปืนครับก็ M4 เหมือนเดิมผมยังไม่อัพนะอันแรกจะยังไม่อัพนะครับเดี๋ยวเราจะระยะยิงเหมือนเดิมนะ15 เมตรนะครับผม ตอนนี้พร้อมแล้วนะ โอเคครับผมเปิดโล่เลยครับ โอเคครับผม เข้านัดละ31 31และก็31ครับผมโอเค เดี๋ยวให้โล่หายแล้วก็รอ cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ skill cooldown เสร็จแล้วนะมา M4 อัพ1ครับผม อัพ1เรียบร้อยแล้วนะครับระยะเท่าเดิมนะครับ15 เมตรนะครับผมโอเคครับเปิดโล่เลยครับผม31 31 31โอเคครับผม M4 อัพ1นะครับยิงเข้านัดละ31เหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวรอ skill cooldown แป๊บหนึ่งครับผมไปเดี๋ยวเจอกับ M4 อัพ2ครับ โอเคครับผมตอนนี้ skill ก็พร้อมแล้วนะครับM4 อัพ2ครับ อัพ2แล้วผมโอเคครับผม skill โล่ทำงานแล้วนะครับ นัด1นัด2นัด3เข้าที่31เหมือนเดิมครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวรอโล่ cooldown แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผมตอนนี้ skill cooldown เสร็จแล้วนะครับมาที่ M4 อัพ3ครับผม อัพ3นะครับระยะ15 เมตรนะครับผมเหมือนเดิมครับอ้าวเปิดโล่ครับผม37 37 37ครับผม นี่ก็คือ M4 อัพ3นะครับกับ skill โล่ครับผมเดี๋ยว patch หน้ามาอีกรอบนะครับผมโอเค ไปที่ปืนถัดไปเลยครับ โอเคครับผมต่อมานะครับเป็น M14 นะครับผมปืนไรเฟิลระยะไกลนะครับ ที่ใช้เหมือน sniper ได้ครับผม M14 นะครับหน้าตาจะประมาณนี้นะ ซึ่งใน Free Fire ครับผมตอนนี้นะใน patch หน้าเขาจะมีทำการ buff นะครับระยะยิงหัวบวกอีก 10% ระยะยิงหัวยิงหัวสินะ โอเค หัวอีกแล้ว ยิงหัว 10%ดังนั้นครับ M14 อ่ะเขาส่วนใหญ่ครับจะยิงในระยะไกลเนาะเดี๋ยวผมจะเอาสักตีประมาณสัก 20 เมตรแล้วกันนะครับ 20 เมตร20 เมตรไกลแค่ไหนวะ 20 เมตร อันนี้ 22 เมตรแล้วยังไม่ไกลพอเอา 25 เลยแล้วกัน 30 อ่ะ 30 ประมาณนี้นะครับ 30 พอว่าละ ก็ โอ้ยเผลออัพบันเทิงละเอาใหม่ครับผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวเอาใหม่นะครับตะกี้เผลออัพไปครับผมก็ทำการตำเอาอาวุธใหม่มาแล้วนะครับ แต่งเต็มเหมือนเดิมนะผม M14A1 แต่งเต็มนะครับ ทุกปืนที่เราเอามาลองไม่มีการใส่ skin ทั้งนั้นนะครับ โอเค มายืนเลยครับผม ระยะ 30 เมตรนะครับ เพราะว่า M14A1 ส่วนใหญ่เขาจะยิงกันในระยะไกลนะ 30 เมตรนี่จะ พอประมาณนี้แหละ ซึ่งเขาว่านะครับมีแค่ระยะยิงหัวบวก10ดังนั้นนะครับ หมวก 2 ผมว่าน่าจะบินเลย ดูนะ พันยาก่อนนะผม ค่าผิดพลาดนะครับ ควบคุมเอง โอเคครับผมพันยาเรียบร้อยครับผมโอเคยิงหัวนะครับ M14 นะครับพร้อมยิงหัวที่จะบัฟระยะ 10% โอ้ แค่เม็ดเดียวก็ไอ้นี่แล้วนะ152บวก152นะครับ152แล้วก็หมวก2พัง อันนี้แค่อัพหนึ่งนะ แปลว่ายิงนัดต่อไปนี่คือล้มแน่นอนนะครับนัดต่อไปนี่ล้มแน่ๆเดี๋ยวเขาว่าระยะยิงหัวบวก10เดี๋ยวผมขอลอง20เมตรดูดิ20เมตรนะครับ ระยะ20เมตรนะครับผมระยะ20เมตร อยู่นิ่งๆนะครับอยู่นิ่งๆเดี๋ยวต้องมาก่อน โอเคอันนี้คือ20เมตรนะครับยิงหัว166โอเคครับผมก็คือเขา patch หน้านะครับการปรับปรุงนะครับจะยิงว่ายิงไก่ตอนที่เรายิงไกลๆอ่ะ damage จะไม่ค่อยลดนะครับในการยิงหัวนะ ต่อไปครับผมเป็นการ M14 นะครับอัพ1นะจะลองใน30 เมตรนะครับเพราะว่า M14 มันยิงไกล โอเคขอรอคนแป๊บหนึ่งนะครับผมระยะ30 เมตรนะครับ พันยานะครับเข็มชุบพร้อมกับหมวก2นะครับผม โอเค M14 นะครับอัพ1ยิงหัวนะครับ157ครับผมเพิ่มมานิดหนึ่ง โอเค ต่อไปครับผมอัพ2ครับ M14 อัพ2หมวก2นะครับพร้อมกับ ระยะยิง30เมตรครับผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมตอนนี้คนพร้อมแล้วนะครับ ระยะยิงเหมือนเดิมนะครับผม30เมตรนะครับพยายามจะให้ค่าเคลื่อนน้อยที่สุดนะครับผม ยิงหัวนะครับอัพ2ครับผมตะกี้157นะครับไม่ถ้าไม่ขึ้นถ้าไม่แน่ใจอยากจะขึ้นตัวเลขโชว์นะผม157ครับอัพ2ครับผมยิงที่หัวครับกับหมวก2 157ครับผม โอเค ต่อไปนะครับ M14 อัพ3นะครับผมระยะยิงที่30เมตรนะครับกับหมวก2เดี๋ยวรอคนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมมาต่อครับซึ่งตอนนี้คนพร้อมแล้วนะครับผมโอเค M14 อัพ3นะครับตะกี้157นะ M14 อัพ3ยิงที่หัวในระยะ30เมตรนะครับไป156เอ้ยทำไมมันเบาลง เฮ้ย ทำไมมันเบาลง ผมคิดเองหรือเปล่า ทำไมมันเบาลง นั่นดิ ใช่ไหมท่านผู้ชม ทำไมมันเบาลงนะครับระยะยิงหัวเท่ากันนะ ระยะยิงหัวเท่ากันนะครับที่30เมตรนะเห็น mark ไหม ผมยืนตรงนี้ เล็งไป30เมตรนะครับเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง พันยาซ่อมเกาะเรียบร้อยครับผมซื้อเข็มชุบมาแล้วนะครับ โอเคพันยา ระยะ30เมตรเท่ากันนะครับ56โอเค M14 นะครับประมาณนี้ครับผมรอ patch หน้านะครับก็จะมารีวิวรอบหนึ่งให้ดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปหัวข้อต่อไปกันเลย โอเคครับผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนสนามฝึกแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าใน Craftland เขาไม่ได้เพิ่ม Trogon เข้ามานะครับผมซึ่งปืนนะครับที่จะโดนปรับปรุงนะครับหรือผมขอเรียกสั้นๆว่า nerf นะครับผมเพราะว่าปรับปรุงครั้งนี้นะครับเหมือน nerf ซะเหลือเกินนะครับผมก็คือ Trogon นั่นเองนะครับจาก patch ที่แล้วนะครับที่โดน nerf magazine นะครับผมตอนนี้นะครับ Trogon นะครับโดน nerf ระยะนะครับ 8% เรียบร้อยครับผมโอ้โหปกติข้าพเจ้านะครับก็สั้นอยู่แล้วนะคราวนี้ยิ่งสั้นไปเนี่ยเรียบร้อยเลยทีเดียวนะครับผม โอเคแล้วก็นะครับมันยังโดน buff อยู่นะอย่าว่าแต่มานะผมโดน buff อยู่นะ โดน buff นะครับบวกความเร็ว reload นะครับ 15% เลยทีเดียวก็คือเรียกได้ว่าโหลดเร็วขึ้นนั่นแหละ ซึ่งไง เดี๋ยวอันแรกจะวัดระยะก่อนนะครับ ระยะ สูงสุด ก็คือ15เมตรนะครับ15เมตรนี่คือระยะสูงสุดของ Trogon นะ โอเคระยะสูงสุด ยิงเบานะผม damage บางผลแค่70เองอะ อย่างเบาอะ อันนี้คือเบานะอันนี้คือไกลไปนะผมอันนี้คือไกลไปนะ โอเคเดี๋ยวเราอันนี้คือระยะนะครับก่อนที่จะโดน nerf นะอันนี้ระยะสูงสุดนะครับ15เมตร ต่อมาผมความเร็ว reload นะครับ ความเร็ว reload เดี๋ยวผมจะยิงให้หมด mag เลยโอเค เริ่มนะผมยิงหมด mag แล้วก็จับเวลาการความเร็ว reload นะครับ โอเค ก็ความเร็ว reload จะโดยรวมประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อมาผมปืนที่โดน nerf เช่นกันนะครับในประเภทลูกซองอ่ะไม่ใช่อันไหนอันไกลเลยท่านผู้ชมคิดว่าคือปืนอะไรครับ อันนี้คือ Trogon ใช่ไหม ลองเดาสิลองเดามาดูครับ patch หน้าครับใกล้ใกล้ใกล้ๆแล้วแบบ ปืนที่คิดว่านะครับจะไม่โดน nerf แล้วแต่ก็ยังโดนนะครับ นั่นก็คือ ซองยาว ใช่ครับลูกพี่ซองยาวเรานั่นเองครับผมโดน nerf เช่นกันครับ ไม่ได้เรียกว่าโดน nerf เขาเรียกว่าการปรับนะครับปรับปรุงก็คือ ลดระยะ 8% เท่ากันกับ Trogon แต่บวกความ reload ถึง 7% นะครับ อันนี้คือซองยาวลูกพี่เรานะ เดี๋ยวใส่ไอ้นี่ก่อน ใส่ shift up นะครับแต่ตอนนี้เราจะยังไม่ใส่นะ อ๋อมันแค่ nerf ระยะนี่หว่า nerf ก็ใส่ไปได้เลย up 3นะครับ up 3พร้อมเต็ม ขอเล่นกัน ให้มันล็อกให้มันล็อกให้มันล็อกนะครับอันนี้ผมจะให้มันล็อกเฉยๆล็อกเพื่อชี้เป้านะครับ โอเคระยะซองยาวสูงสุดนะครับอู้ไกลจังเฮ้ ระยะซองยาวสูงสุดที่สามารถทำได้นะครับ อยู่ที่18เมตร18เมตรนะครับ แต่ damage คือจะเบาวิ่งเลยนะครับ damage คือเบาวิ่งอ่ะดูนะ damage เนี่ย โอ้63ยังเบาเลยอ่ะ อันนี้คือ18เมตรนะครับไกลกว่า Trogon นิดหน่อยนะครับ ไกลกว่า Trogon นิดนึงนะครับผมก็ไกลพอสมควรนะครับแล้วก็จะมีการ buff ของความ reload เนาะก็อ่ะ เดี๋ยวยิงให้หมด mag เลยนะครับผมยิงให้หมด mag นะ โอเค3 2ครับผม โอเคครับอีกรอบนะครับ ก็โดยรวมจะประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือปืนที่โดนปรับปรุงนะครับส่วนใน patch นี้นะครับยังไม่มีปืนที่โดน nerf นะครับถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับยังไม่มีการโดน nerf แต่ซองยาวลูกพี่เรานะครับโดนปรับปรุงเรียบร้อยครับ nerf ระยะสุดๆเลยครับผมจูบปากกันในงานนี้ เดี๋ยวไปหัวข้อกันต่อไปเลยครับผมเกี่ยวกับของตัวละครนั่นเองครับ เดี๋ยวต้องยิงให้ล้มนะครับ ดูซิล้มแล้วได้ไหม skill ทำงานนะผมไลล่านะครับโอเค เห็นไหมครับว่าได้นะครับผม อันนี้คือไลล่านะผมเวลายิงรถเนี่ยมันจะมีสะเก็ดน้ำแข็งนะ เห็นไหมสะเก็ดน้ำแข็งนะมันจะทำให้ SKS นะครับพร้อมกับไฮยาโตะทำงานนะผมในระยะที่30เมตรเท่ากันนะครับตะกี้เรายิงไป4นัดนะครับผมนัดที่4เกาะพังนะเริ่มได้